ำหรับ BYD ATTO ทรี คันนี้ครับลูกค้านะครับ นั่งเบาะไม่สบายนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็เป็นอาการเดียวกันคือเบาะนั่งไม่สบาย ช่วงหัวมีการ มีการก้มมากเกินไปนะครับ อันนี้มาให้ลูกค้ามาให้ทางร้าน AKESIN แก้ไขเบาะให้ แล้วก็มีการเสริมตัวนั่งตัวพิงด้วยครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันไป อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นดีกว่าอธิบายชัดๆนะครับ อ่าสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็คือให้ทำทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมก็คือ ตัวพิงนะครับผมช่วงหัว ของเดิมมีการก้มมากเกินไป ก้มประมาณนี้เลยนะครับผมทางร้านได้ตัด ได้ทำการจัดดัดองศาให้นะครับ ให้ หมอน ช่วงหัวนั้น งมหรือว่าหงายไปให้มากขึ้นให้ได้ระดับที่ลูกค้าต้องการนะครับผมแล้วก็ อาการของลูกค้าแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้บอกไปก่อนนะครับ เราก็ต้องโทรมาปรึกษาคุยกันว่าการลูกค้าเป็นยังไง ปวดตรงไหน ปวดช่วงหลังเมื่อยตรงไหนนะครับ อย่างลูกค้าท่านนี้หนึ่งเลยส่วนใหญ่ที่เป็นกันเลยเหมือนกันเลยก็คือช่วงหัว มีการก้มเกินไปเวลานั่งก็อยู่อย่างนี้นะครับ เวลานั่งก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็จัดองศาให้ ได้ตามระดับที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็ช่วงปีก นะครับ ช่วงปีกซ้ายขวาลูกค้าบอกว่า มันหนีบตัวนะครับ มันหนีบตัว เราก็ทำการ ปาดจัดทรงให้นะครับ จัดทรงตรงนี้ให้นะครับผมทุกอย่างใช้ผ้าเก่าหมดเลยนะครับ ใช้ผ้าเดิมหมดเลย เอ แบค ใช้งานได้ปกติ ไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จัดทรงให้ครับ ปาดออกให้เพื่อไม่ให้ช่วงนี้มันบีบลำตัวลูกค้าเวลาขับรถทางไกลนะครับ แล้วก็ตัวนั่งนะครับ เสริม เสริมขึ้นมานะครับผมเพราะว่า เอ่อต้องบอกว่า BYD ATTO ทรี นะครับผมส่วนใหญ่ฟองน้ำเนี่ย ค่อนข้างนิ่ม ฟองน้ำเพียวๆเลยนะ แล้วมาบวกกับผ้าที่มีความนุ่มนวล มันก็เลยทำให้นิ่มมากขึ้นนะครับ เราก็เลยเสริมฟองน้ำตัวนั่งไป ประมาณครึ่งนิ้วนะครับผมให้มีความแน่นหนาและนั่งขึ้นมาสูงขึ้นนะครับ ให้ได้ระดับนะครับ เพราะว่า BYD เนี่ย ช่วงก้นตรงนี้นะครับ มันจะจมลงไป เราก็เสริมขึ้นมาให้มันได้ระดับนะครับ ช่วงหลังแล้วก็ เสริมดันหลังตรงนี้ลูกค้าบอกว่าอยากให้มันดันหลังขึ้นมาหน่อยเพราะว่าลูกค้าเมื่อยนะครับ ขับไม่สบาย นะครับผมก็ตรงนี้ครับทั้งซ้ายทั้งขวาทำเหมือนกันหมดนะครับทำเหมือนกันหมดนะครับอ่าประมาณนี้เลยสำหรับ BYD นะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่นะครับลูกค้า BYD นะครับ ที่มาทำส่วนใหญ่มีอาการประมาณนี้ส่วนใหญ่นะครับ BYD เจอกันครับในกลุ่มก็จะเจออาการนี้ลูกทางร้าน AKESIN ก็ทำไปค่อนข้างหลายคันแล้วนะครับผม อาการที่เป็นเหมือนกันเลยก็คือ หัวก้มเกินไปขับไกลๆเมื่อยนะครับผมบางคนนี่เป็นกระดูกกระดูกทับเส้นเลยก็มีนะครับมันไม่ได้ สรีรศาสตร์ในการนั่งครับสำหรับ BYD